สวัสดีค่ะอยู่กับกุ๊กกูนะคะและเกม Line Rangers ซีซั่นที่ 2 นะคะก็วันนี้จะมาเปิดกาชากันเหมือนเดิม เพราะว่าเพิ่งมีการอัปเดตไปนะคะแล้วก็ห่างหายกันไปหลายวันเลย <laughs> พอดีช่วงนี้งานยุ่งมากนะคะพี่กุ๊กกูไม่มีเวลาอัดเลยนะคะก็พอดีวันนี้ มีกาชานะคะเป็นตัวใหม่นะ เข้าไปดูกันเน่ มีแพลตินัม5+1นะคะเป็นตัวใหม่มาซึ่งจริงๆเขาบอกว่ามันกดได้ในนี้ด้วยนะ วันนี้จะมาลองดูว่า กดในเนี้ยกับกดแบบเนี้ย กด150เพชรนะคะได้5+1กับกดแบบ300เพชรที่มีโอกาสได้7ดาว1ตัวเนี่ยอันไหนมันจะดีกว่ากันนะคะก็วันนี้เราจะมาพิสูจน์กัน หลายๆคนถามมานะคะว่าทำไมเพชรถึงเยอะนะคะก็พี่กูอันนี้ไม่ได้เติมนะงวดเนี้ยไม่ได้เติมแต่ว่า จะบอกว่าไม่ได้เติมก็ไม่ได้ <laughs> จริงๆเติมอันที่เป็นการ์ด Ranger Card ไปนะคะที่ได้เพชรวันละ30ทุกวันนะคะแต่ต้อง login เข้ามานะก็ค่อยๆสะสมมามันก็ได้ประมาณนี้นะคะอ่ะ วันนี้จะมาเปิด2อันนี้อย่างละอันละกันนะ เงินมันมีแค่นั้นเพชรมีแค่นั้น <laughs> อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเปิดอันไหนก่อนดี อันนี้ก่อนเลยของหนัก300เพชรนะคะเปิด300เพชรก่อนดีกว่านะ special 10+2 ใช้300เพชรมีโอกาสได้ 5-7 ดาวแล้วก็การันตี7ดาว1ตัวนะเพราะฉะนั้น มาลุ้นกัน วันนี้นะก็เป็นช่วงของอะไรอะ มีโอกาสได้ 6-7 ดาวมากขึ้นด้วยนะคะก็ วันนี้มาวัดดวงดีกว่า กดเลย300 เพชรกดแล้ว พกดวงมาหรือเปล่า เฮ้ย ตัวแรกก็ กากเฮ้ย ได้ตัวใหม่ มองนะนี่มัน มองในแร็กนาร็อกหรือเปล่า มองอะไรมันหน้าตาอย่างงี้วะ เป็น robot นะมันมีลิงอยู่ข้างใน มีลิงมีไฟด้วย อันนี้มันเป็นตัวใหม่ที่เพิ่งมีนะคะ ก็มีถึงวันไหนอะวันนี้หรือเปล่า วันที่3วันนี้วันสุดท้ายนะ ก็ต่อหลุยนะคะเป็นตัวเดิม ช่างมันเชอรีน่าตัวเดิม ซุปเปอร์เลโอนาร์ด6ดาวมาไหม ไม่เอา ดาร์กเมคาร่า <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันต้องมี7ดาวตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอวะ อยู่ไหนเนี่ย7ดาว ยัง7ดาวไปไหน7ดาว เอา7ดาวมา นี่ไง 7ดาว เวก้าบอลบราวน์นะ ก็ไม่อยากได้ตัวนี้ เมื่อกี้นะคะ เปิด กาช่า 10+2 นะ 300 เพชรไปนะคะ สิ่งที่ได้มา เดี๋ยวนะ 5 ดาว 1 2 3 4 5 6 6 ตัวเลยเหรอ 7 ตัวด้วย 7 ตัวเลยเหรอ เยอะไปนะ ได้กบ6ดาวมาตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็ได้ตัวที่แบบหาได้ในเกมทั้งนั้นเลยนะ <laughs> อะไรวะ มีมองนะ มองที่เป็นตัวนี้ อันนี้มันเหมือนไอ้นี่เลยอะ อะไรนะ Planet of the Apes อะ ที่มันเข้าไปอยู่ในหุ่นในยานอะ ใครเคยดูบ้าง คล้ายมาก ก็ต้อง อีโวอยู่ดี คือได้ตัวที่ต้อง อีโวต่อหลายๆรอบนี่ไม่ดีเลยนะ เราไปเปิดอีกอันดีกว่า อย่างที่บอกว่าเรามาดูว่าวันนี้ แพลตินัม 5+1 หรือว่า 10+2 อันไหนมันจะดีกว่ากันนะคะ เพชร 150 เพชร นี่ฉันอุตส่าห์เก็บเพชรมาเป็นเดือน นี่จะหมดในวันนี้นะ ลุย 150 เพชร จะไป ตัวแรก เฮ้ย คือก็อยากได้อะนะ กบแดง แต่แบบ <laughs> ไม่ใช่วันนี้ได้ป่าวะ คิลเลอร์ชิชิ ตัวเดิม หลุย ได้เหมือนเมื่อกี้เลย อีนี่มาอีกแล้ว ไอ้ไม่เอาตัวนี้ ไม่เอาตัวนี้ เฮ้ย เบอร์นาร์ด มา <laughs> นี่ฉันขำในความสวยหรือเปล่า มาดูกันว่าเมื่อกี้เปิดอะไรนะ 5+1 ใช่ป่ะ 5+1 นะคะ ก็ซัด 5 ดาวมาสัก3ตัวนะคะ แล้วก็ได้ตัวใหม่นะ ที่เป็นมองเนี่ยอีก1ตัว แล้วก็มีคิลเลอร์ชิชินะคะ แล้วก็มีหลุยได้อีกแล้ว แล้วก็มีกบแดง 6 ดาวนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้สรุปได้ว่าการเปิดกาช่า ไม่ว่าจะเป็น Special 10+2 หรือว่าจะเป็น Platinum 5+1 นะ ลูกกูว่า ก็แล้วแต่ดวงทั้งคู่ <laughs> ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้น ฉันอยากจะได้บาวตัวนี้ ตัวที่เหมือนอะไรอะ มันหน้าตาเหมือนอะไรวะ คินิกุแมน <laughs> ตัวอะไรไม่รู้จักไป search เอานะ เฮ้ย จะบอกว่า อวดเมื่อวานนี้นะ เปิดไอเนี่ย normal กาชาที่ใช้ F นะ เปิดแล้วได้ตัวนี้ได้แหละ หลุยตัวเนี้ย เมื่อวานเปิดได้ตัวดีไปหมดแล้วนะ วันนี้ดวงเลยซวยนะ เซ็งมาก <sighs> ไว้อะไรแพ้บ โอเค สำหรับน้องคนไหนค่ะที่เปิดกาชานะคะ 10+2 หรือว่า 5+1 อะไรดีกว่ากันก็มาบอกละกัน แต่พี่กูว่ามันก็แล้วแต่ดวงทั้งคู่นะคะ ก็วันนี้ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะจ๊ะ ก็จะพยายามอัพคลิปเยอะๆแล้วกันนะ <laughs> หัวเราะแบบนี้เหมือนมั่นใจ โอเค วันนี้ลาไปก่อน แล้วก็ฝากนิดนึงนะคะ สำหรับน้องๆคนไหนที่แอดไลน์มานะคะ ก็พี่กูอาจจะไม่ได้ตอบ แล้วก็ คนที่แอดพี่กูเข้ากรุ๊ป อัตโนมัติโดยที่แบบไม่บอกก่อนอะไรอย่างนี้นะ ก็ขออนุญาตบล็อกทุกคนเลยนะคะ ก็พอดีว่ามันมีแอดมาวันละเป็นหลายร้อยกรุ๊ปนะคะ เครื่องรวนไปหมดแล้วตอนนี้นะ <laughs> อ่ะ แล้วก็ฝากอีกนิดนึง อันสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ ลูกกูเนี่ยมีตัว LINE แอดแล้วนะคะ ก็เพราะฉะนั้นสามารถแอดเข้ามาได้เพื่อติดตามข่าวสารของ Kukku Channel นะคะ ก็แอดมาที่ตัว @Kukku เลยนะคะ KUKKU นะคะ ก็ สามารถรับข่าวสารได้ตลอดเวลานั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายจ้า